โอ๊ย <laughs> สิล้มเลย ท่านผู้ชมเว้ย สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนมื้อนี้ Mẹ Nongกิ๊กได้มาปอกนุ่นเด้อ มื้อลงคลิปมื้อบ่ลงก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ แม่เอามาดูแม่กระต่าแม่
ต่อใส่
ตาเฮาไปใส่เบิด
โดยหนึ่งไปใส่
<coughs> อันนี้นะมันออกมันรอด มาตอกนุ่นปอกนุ่นนำกันเด้อพี่น้อง
โอ้สแกกะไปทางพ้นกัดคือเก่าเนี่ย
บ่ได้เฮาสิเก่ง หล่นเด้ออันนี้คือหมักงี้ของบ้าน Mẹ Nongกิ๊กฮ้องว่าหมักงี้ นี่คือหมากงี้
โทรศัพท์ก็มี
ฝนตกปอกนี่ เป็นคือ
อย่าแปลว่าหดหน้ามาซะเอาหน้ามาหดหน่อย
เออหดให้มันนั่น
เอาหน้ามาหดมาเงี้ยวหาเอาให้แหน่อำเอ้ย
โหดอีหยัง ฮะ
มันไงเขาดัง
หดแล้วบ่ให้มันขึ้นเลย
หด ท่านผู้ชมเอ้ย
อุ้ยสิไปหดไปสร้างเพื่อตากแห้งอีกเอาแบบนี้แหละ
เบิ่งนำกันเด้อวิธีปอกงิ้วของ Mẹ Nongกิ๊ก อยู่บ้านเฮาบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังแล้วก็มาปอกงิ้ว มื้อลงคลิปมื้อบ่ลงก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆท่านผู้ชมที่เบิ่งก็ได้ Mẹ Nongกิ๊กก็ตามมื้อเพราะว่าบ้าน Mẹ Nongกิ๊กน่ะมีแต่ดงอ้อมบ้านสัญญาณก็บ่มี พี่น้องเอ๋ย ลำบากหลายสัญญาณก็บ่อยากมีปานใด คันอยากคันอยากโหลดหยังก็ต้องได้ลงลงไปวัดพู้นแหละ ลงไปวัดพู้นแหละอยากโหลดหยังก็ จักหน่อยเขาเจ้าว่ามาหาซ่อมหยังแถววัดนี่เขาว่า ก็เลยถ้าลงแต่กลางคืน <laughs>
สิได้เบิดแล้วบ่ลงทุน
ยังแล้วมาแรงไปลงต่อ
ฮะ
มาแรงไปลงต่อ
บ่มีทางสิพาไป
ไปได้สิบ่ไปจังได๋สิแก่ไปปานนั้นปาน
หึ จ้างสามล้านบาทก็ยังบ่หมด
เอ้าโทรมาอีกแล้วไผโทรมาเนาะ
แม่นสิให้ย่าง
อะหยัง
อืม เอาหยังเนาะ
ปอกงิ้วพี่น้องเออ
เพิ่นว่าหกพัน
เออ
เด็กสมัยโตพันหนึ่ง
เออเออขอบใจเอ้ย ขอบใจหลายๆ จ้าเอาอยู่พี่
เหล็กไฟเขาอยากได้เหล็กไฟ
เออแล้วว่าสิมาปอกงิ้วซะดอก ย่าเฒ่าแล้วว่าสิมาปอกงิ้วซอยซะดอก
บ่แล้วพายุเฮือน
นางนาดไปเอาโลดไปโลดไปเอาโลด
อยู่ในใจ
นาดอะไรไพ่ย่าเฒ่านี่
เดี๋ยวเมื่อวานเจ้าจะเป็นอะไรเห็นมาดิเออแต่พ่อจะพอเห็นหนาเลยโอ้ยไอ้ดอกไปทางไหนจะพอเห็นมาลิเลยอ่า
เขาอีออฟปลาและ
เอาแล้วบ่
เขาไปส่งสการเขามาแล้ว
นะเข้าลงมือนี่บ่แม่
เขามานี่แล้วเฮ้ยกินดับ
เออ
เอาเวียเป็นสองเดือนเลย
เอาตายมื้อใดเนี่ย
ตายว่านนี่กูตายเศร้านี่เลยว่านนี่เลยเอาลงมันนี่ก็เดินดับเลยก็สิเขาจะบอกเวียนเลย
ออกมางิ้วหาวสิปิวนี่พี่น้องเอ้ย
เชเชเอ็กเอ็กเอ็ก มาแล้วก็ท่อนใส่กันนั่นน่ะ ก็อื่นหื้อใช่ไหม มานี่ตัวนี้ปิ้นเถือตัวนั้นปิ้นสองเถื่อมัน
อืม
ขลุ่น เอาตัวห่างมันใส่พุ่น
ปอกใส่เข่งแล้วก็แกงให้ในมันออกพี่น้อง แม่น้องกิ๊กอะไรไปแก่เอาอยู่บ้านเจหนวดพุ่นแหละ มันอยู่เจหนวดมาให้ร้านปอก แม่น้องกิ๊กก็เป็นร้าน อืมถ้าบ่ปิดปากก็บ่ได้ นั่น เสื้อผ้ามีแต่งิ้ว น้องเอ้ยเฮ็ดน้ำงิ้วนี่ลำบากงิ้วหาว มันปลิว
เอาเสียเอาก็บอกให้เรามาคนหนีเลย แต่คนพอแรงจะจูดไฟหมด
เราบ่เอาติ
ฮะ
เราบ่เอาบ่ใช่ ว้าวเดียวได้องค์ลงไปแต่หึง ปอกมันเหี่ยวหาวพี่น้องเอ้ยคันบ่ปิดปากอะเขาดังแม่น้องกิ๊กเบิด อ้าย มันไงกุ้งกุ้ง สิลำบากไงจักน้อยบางเหี่ยวหาวมันอยากปิว ไหลหนาว
อือฮึ
ท่านผู้ชมทุกคนเห็นนำกันว่าเวลาวิธีปอกงิ้วของแม่น้องกิ๊กแกะลงไปแล้วก็แกงในออก ติดตามให้ได้พี่น้องเอ้ย แต่เฮิงยังบ่ได้วิวไลค์วิวน้ำหมวย มือลงมือบ่ลงขอโทษหลายๆขอโทษขออภัยหลายๆท่านผู้ชมทุกๆคนก็ได้ เฮ้หาบางเหี่ยวดู บางเหี่ยวก็ยังหลาย
มังงิ้วแม่น้องกิ๊กยังหลายพี่น้องเอ้ยยังเป็นกระสอบกระสอบพี่น้อง
บ่แล้วง่ายดอก
บ่แล้วง่ายดอกแม่น้องกิ๊กก็ไปโคกไปป่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีเวลาปอก
อาซี
มันหลุด หกสุกันถ้าบ่เอาออกนำ
ยายอยู่เรือนนี่แหละ
เอ้ยบ่ได้บ่ได้ตัวสิตัวหาปฏิบัติคนติดเชื้อโรคเชื้อรา
บ่มีเชื้อโรคหยังดอก
เอ้ย ไปบ้านนั่นไปบ้านนี่บ่สู้เลยนะ
ย้านแต่ติด ย้านแต่ติด
ตัวฉันว่ามีความหลังตัว
ลุงสมเราบ่ได้
ก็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 
เข่งตัวนี้มันอยากห่างไปมัน
มันติ่งกันแล้วมันเสีย ลูกก้องกูสู้ตัวแกะเขาตัวบ่แกะค่ะบ่สู้เลยนี่กัน
มื้อนี้ก็เนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องขอจบคลิปกันในกองมื้อนี้เด้อมื้อหน้าอย่าลืมติดตาม Mẹ น้องกิ๊กใหม่เด้อ มื้อลงมื้อบ่ลงก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
คนแกะคนสองคนเนี่ย